ความเดิมจากตอนที่แล้ว เมื่อ Astro Toilet สุดป่วนได้ถูกกำจัด เมืองของเหล่า Cameraman ก็ได้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ซึ่งในตอนนี้พวกเหล่า Cameraman ต้องรีบกำจัดพวก Skibidi Toilet ที่แอบซ่อนอยู่ในเมือง โดยการที่ไปค้นในจุดต่างๆ แล้วก็จัดการมันซะ และการกำจัด Skibidi Toilet ที่อยู่ในเมืองนั้น Cameraman หมายเลขหนึ่งจึงได้รับภารกิจ โดยการที่เขาต้องลงไปที่ท่อระบายน้ำเพื่อกำจัด Skibidi Toilet แต่แล้วเขาก็ได้พบกับ Parasite Toilet ที่เกาะกินเหล่า Cameraman ที่ลงไปทำความสะอาดท่อระบายน้ำและแล้ว Cameraman หมายเลขหนึ่งจึงต้องรีบกำจัดพวกมันให้หมดเพื่อที่ท่อระบายน้ำจะได้สะอาดมากขึ้น และในการเดินทางของ Cameraman หมายเลขหนึ่งเพื่อที่จะกำจัด Skibidi Toilet ที่อยู่ในท่อระบายน้ำจนหมด และเขาก็ได้ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำและก็ได้ตรวจตราเมือง ซึ่งมี Skibidi Toilet ที่ยังเหลืออยู่ในเมืองหลายตัวเลย เขาได้แต่สงสัยว่าหน่วยที่เข้ามาตรวจตราแถวนี้หายไปไหนจนหมด และเขาก็ได้ไปเจอกับสิ่งที่ประหลาดมากขึ้น เขาได้เห็น Skibidi Toilet รูปร่างประหลาดนั่นก็คือ Astro Toilet ก้ามปูนั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันกำลังจับตัว Large Speakerman แล้วก็ทำการกำจัดพวกมัน จากนั้นมันก็ไล่ล่า Cameraman หมายเลขหนึ่งและมันก็ได้หายไป ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมี Astro Toilet ก้ามปูคอยป่วน และกำจัดเหล่า Large Speakerman ตัวใหญ่ไปจนหมดในตอนนี้ และแล้ว Cameraman หมายเลขหนึ่งก็รีบแจ้งให้ Titan Speakerman ออกปฏิบัติการเพื่อที่จะล้างแค้นให้กับเหล่า Large Speakerman ที่โดนกำจัดไป และแล้ว Titan Speakerman ก็ได้เข้ากำจัด Astro Toilet ก้ามปู แต่แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ซึ่งอยู่เบื้องหลังในครั้งนี้ ได้ทำการผลิต Astro Toilet ก้ามปูออกมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็ทำการจัดการ Titan Speakerman จนแพ้ราบคาบไป และ Titan Speakerman ก็ได้หายไป ในตอนนี้ดูเหมือนว่า Astro Toilet ก้ามปูจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียว แต่ดันมีเป็นกองทัพ และในตอนนี้ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก็ได้ทำตามแผนการของเขาจนสำเร็จศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป พวกเราเหล่า Cameraman จะถูกกำจัดหมดหรือไม่ หรือว่าพวกเหล่า Cameraman จะแพ้สงครามในครั้งนี้กันนะ พวกเราก็ได้แต่รอดูกันเลยดีกว่า ณในเมืองของเหล่า Cameraman ซึ่งในตอนนี้มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่า Titan Speakerman ได้แพ้ให้กับ Astro Toilet ก้ามปูไป และตอนนี้เขาได้หายไป โดยที่ไม่ได้ติดต่อพวกเหล่า Cameraman มาว่าเขาได้หายไปจากเมืองนี้ และในตอนนี้ดูเหมือนว่า Astro Toilet ก้ามปูจะเดินเพ่นพ่านเต็มเมืองไปหมด และแล้วในตอนนี้ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ซึ่งผลิต Astro Toilet ก้ามปูออกมาเป็นจำนวนมาก ก็ได้ทำตามแผนการโดยการที่พวกมันกำลังจะยึดครองเมืองนี้ ให้กลายมาเป็นของพวกมันแล้วก็ทำลายเมืองนี้ทิ้งไป ให้กลายเป็นของพวกเหล่า Skibidi Toilet ซึ่งในตอนนี้พวกเหล่า Cameraman ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะว่าสัญญาณจาก Titan Speakerman ได้หายไปอย่างกระทันหันเลยทำให้พวกเหล่า Cameraman ไม่รู้ว่าสถานการณ์ของ Titan Speakerman ที่เข้ามากำจัด Astro Toilet ก้ามปูเป็นยังไงกันบ้าง และในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman จะทำการเฝ้าระวังฐานทัพเป็นพิเศษ เพราะว่าในตอนนี้พวกเหล่า Cameraman ไม่รู้ชะตากรรมของ Titan Speakerman เลยและในตอนนี้พวกเราต้องทำการตรวจเมืองอย่างเข้มงวด โดยการที่ให้ Titan Cameraman มาเฝ้าฐานอีกคนนึงเพื่อที่ฐานจะได้ปลอดภัยมากขึ้น และในตอนนี้พวกเราต้องวางแผนในการตามหา Titan Speakerman ให้เจอ เพราะว่าตอนนี้สัญญาณเขาได้ขาดหายไปอย่างถาวรโอ้ยไหนๆเราก็เรียก Titan Speakerman ไปจัดการ Astro Toilet แล้วมันน่าจะมีตัวเดียวแหละชิวๆสบายๆเนาะสำหรับ Titan Speakerman เพราะว่าเขาอัปเกรดไปแล้วแล้วก็มี2ปืนซะด้วยแหม่ Astro Toilet ตัวเดียวสบายๆอยู่แล้วสำหรับเขาเนี่ยน่าจะจัดการได้ง่ายแล้วก็รีบกลับมาแล้วนะผมคิดว่านะ เหมือนว่าเขาจะยังไม่รีบกลับมากันหรอหรือว่าเขาแบบกำลังจะจัดการศพของ Astro Toilet อยู่ไงใช่อยู่แล้วใช่อยู่แล้วเนี่ยแบบขนศพกลับมาแบบทดลองอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ซุบซิบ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 เดี๋ยวเฮ้ยพวกนายซุบซิบอะไรกันอะฮะพวกนายซุบซิบอะไรกันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอคุณ TV Man อยู่ดีซุบซิบซุบซิบอะไรกันอะเหมือนว่าเขาจะยังไม่อยากบอกกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะก็เราก็ทำตามปกติแล้วไม่ใช่เหรอแล้วก็ส่ง Titan Speakerman ไปกำจัด Astro Toilet ก้ามปูแล้วนี่ก็เมืองก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนี่ไม่ใช่เหรอพวกนายซุบซิบอะไรกันเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวดูดิเขาซุบซิบอะไรกันดูดิขอยุ่งหน่อยดิครับขอยุ่งหน่อยคุณ TV Woman มันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอครับ อะไรเดี๋ยวเขาเดินหนีเลยว่ะโอ้โหต้องหาคนที่เราคุยได้แบบสบายใจแล้วว่ะไม่มีใครบอกสักคนเลยเนี่ย นี่ Cameraman ตัวนี้เฮ้ย Cameraman ตัวนี้มีอะไรหรือเปล่าทำไมในฐานแบบเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษแล้วก็เขาซุบซิบอะไรกันน่ะเอาเนี่ยเขาโอ้โหเขาเดินหนีเลยว่ะอะไรวะเนี่ยเขาไม่มีใครบอกเราเลยว่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปแบบคุยข้างบนก่อนละกันข้างบนน่าจะมีแบบคนอยู่ข้างบนนะมีหรือเปล่าโอ้ยนี่ไงสวัสดีครับคุณ TV Man เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมแบบเขาซุบซิบอะไรกันหรอ จริงๆฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรหรอกนะคือมันแบบเป็นเรื่องที่ร้ายแรงบ้าๆเลยอ่ะคือเขาบอกกันว่าอยู่ดีๆอ่ะสัญญาณของ Titan Speakerman ก็ได้หายไปนะสิดูเหมือนว่าเขาอาจจะแพ้หรือว่าเขาอาจจะหายไปเองของเขาก็ไม่รู้อ่ะไม่งั้นเขาอาจจะโดนล้างสมองอีกรอบอ่ะสิพวกเรานี่ก็กลัวกันมากๆเลยโอ้ยฉันนี่แบบไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยได้แต่แบบสงสัยว่า Titan Speakerman เขาได้หายไปไหนกันนะอยู่ดีๆก็ขาดการติดต่อไปเนี่ยพวกฉันก็ได้แต่ตามหาแต่ก็ไม่รู้ว่าเบาะแสมันคืออะไรกันแน่นะดิโอ้โหใครก็ไม่รู้บอกให้ Titan Speakerman ออกไปปฏิบัติการแล้วตอนเนี้ย Titan Speakerman เขาก็ได้หายไป ฉันเดี๋ยวโกรธมันมากๆเลยคนที่บอกให้เขาออกไปปฏิบัติการเนี่ยโหยอ๋อยิดเองครับผม เดินไปก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่ามันเราไม่ใช่เหรอที่บอกให้ Titan Speakerman ออกไปปฏิบัติการน่ะแล้วตอนนี้นะครับผมดูเหมือนว่า Titan Speakerman เขาจะได้หายไปนะครับผมนะแล้วก็สัญญาณการติดต่อเขาหายไปเฉยเลยว่าเฮ้ยแค่ Astro Toilet ตัวเดียวเนี่ยโหก็จัดการไม่ได้เหรอหรือว่ายังไงวะหรือว่า Astro Toilet ก้ามปูตัวนี้มันโหดมากๆกันเหรอเฮ้ยทุกคนคิดว่ายังไงกันแน่วะเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมนะดูเหมือนว่าพวกเหล่า cameraman พวกนี้แล้วก็ TV Man TV Woman เขาจะไม่รู้เลยนะครับว่า Titan Speakerman เขาออกปฏิบัติการทำอะไรแล้วก็เขาได้หายไปไหนนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาหายไปไหนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเมืองนี้นะวะเนี่ยโหอยู่ดี Astro Toilet ก้ามปูก็โผล่มาแล้วเราก็ให้ Titan Speakerman ออกปฏิบัติการจัดการมันนี่มันก็น่าจะปฏิบัติการจัดการง่ายๆไม่ใช่หรอแค่ Astro Toilet ตัวเดียวเองอะไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วคือตอนนี้บอกได้เลยนะครับผมเราเป็นคนเรียกให้ Titan Speakerman ออกไปเองนะครับผมว่าเราต้องไปดูสักหน่อยดีกว่าไหมไปตามหาเขาดูสักหน่อยไหมน่าจะแบบเขาน่าจะแกล้งสัญญาณหายหรือเปล่าก็ไม่รู้อะทุกคนเหมือนว่าตอนเนี้ยแค่ Astro Toilet ก้าปูตัวเดียวเขาน่าจะจัดการง่ายๆนะเว้ยโอเคไปเดี๋ยวเราไปแบบตามหาเขาสักหน่อยนึงแล้วกันเราจะแบบยังไม่แจ้งฐานทัพแล้วกันว่าเราอ่ะเป็นคนเรียก Titan Speakerman ออกปฏิบัติการแล้วก็ให้ไปกำจัด Astro Toilet นะครับผมเหมือนว่าแบบเราจะต้องเก็บเป็นความลับสักหน่อยแล้วเพราะว่าตอนเนี้ย Titan Speakerman สัญญาณหายไปนะครับผมโอ้โห Astro Toilet ก็อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ Astro Toilet ก้ามปูอ่ะมันอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ยฮัลโหล อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวนะนั่นมัน Astro Toilet ก้ามปูนี่ว่าทำไมมีตั้ง3ตัววะเนี่ยดูดิมันทำอะไรกันวะเนี่ยเหมือนว่ามันจะอาละวาดหรือว่าทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดิตอนแรกผมเห็น Astro Toilet ก้ามปูมีแค่ตัวเดียวไม่ใช่เหรอแล้วตอนนี้ทำไมมีถึง3ตัวเลยวะเนี่ยไอ้ตายเถอะโอ้โหจะบอกนะว่ามันมีหลายตัวเกินไปแล้ว Titan Speakerman น่ะสู้ไม่ไหวแล้วก็โดนจัดการไปก็เหรอโอ้ยไม่เชื่อหรอกผมไม่เชื่อเหมือนว่า Titan Speakerman โอ้โหตรงนี้ก็มีโอ้โห Astro Toilet ก้ามปูตรงนี้ก็มีเดี๋ยวเกินโอเครีบหนีมาตรงนี้ดีกว่าหรือว่า Titan Speakerman จะหา Astro Toilet ก้ามปูไม่เจอหรือเปล่าแล้วก็แบบกำลังตามหาอยู่หรือเปล่าไม่แน่เหมือนกันนะดูดิ Astro Toilet ก้ามปูตรงนู้นดูดิโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยดูเหมือนว่ามันจะเข้ามาอยู่ในเมืองเลยนะครับทุกคนแล้วมันไม่ได้มีตัวเดียวนะครับผมว่าผมต้องตามหา Titan Speaker โอ้โหตรงนู้นก็มีเห็นไหมเนี่ยโอ้ยดูดิก้ามปูแบบโอ้โหหมุนๆอยู่เลยโคตรน่ากลัวเลยโอเคแถมหน้าตามันแบบโคตรชั่วร้ายเลยนะครับผมผมว่าผมต้องดูแถวชานเมืองแล้วกันนะเพราะว่าผมแจ้งให้ Titan Speakerman แบบมาตรวจตราแถวชานเมืองด้วยนะครับทุกคนโอ้โห Astro Toilet ครับโอ้ยเดี๋ยวมันบอกไม่เห็นเราเลยยังไงวะเนี่ยอุ้ยมันตาถั่วไอ้ตัวนี้มันตาถั่วโอเคอุ้ยดูดิเหมือนว่ามันจะไปเจออีกแล้วนะครับผมหรือว่าแบบมันจะอยู่แบบรอบเมืองเลยเหรอวะเนี่ยดูดิบ้านพักของคุณ TV Man ก็โดนยึดครองไปแล้วโอ้โหทำไมพวกมันเยอะจังวะเนี่ยโอ้โหทุกคนมันเกิดเรื่องแปลกๆแบบนี้ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยถ้ามันเยอะขนาดนี้ Titan Speakerman ต้องแจ้งข่าวกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอว่าแบบ Astro Toilet ก้ามปูออกมาเป็นจำนวนมากอะไรแบบเนี้ยเหมือนว่าตรงนี้จะไม่มีนะครับผมนะโอเคอุ้ยเดี๋ยวโอ้โห นี่มัน Astro Toilet อีกแล้วเหรอวะเนี่ยทุกคนดูดิอุ้ยน่าจะมีแบบเพียบเลยนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวอันนี้แค่ตัวเดียวโอเคสบายสบายผมว่าผมหลบไปจากตรงนี้ดีกว่าแล้วก็เดินอ้อมนะครับผมเดินอ้อมเดินอ้อมเราต้องเดินอ้อมแบบแถบชานเมืองนะครับทุกคนนะผมต้องตามมาหา Titan Speakerman ให้เจอไม่งั้นนี่ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลยเพราะว่าตอนเนี้ยเขาได้หายไปนะครับผมกลัวที่แบบเขาจะโดนล้างสมองอีกรอบเลยสิโอ้โหโอ้โหดูดิ Astro Toilet อีกแล้วนะครับผมนะน่าจะเป็นตัวที่เราเจอแล้วก็มีอะไรอีกไหมแต่แถวนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมอุ้ย Astro Toilet อีกแล้วทุกคนดูดิเฮ้ยแล้วก็ดูดิเหมือนว่าจะมีอุ้ย Doctor Skibidi Toilet นี่ว่าโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมจะบอกนะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังในครั้งนี้คือ Doctor Skibidi Toilet Titan ตัวนี้กันเหรอโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมจะบอกนะว่ามันเป็นคนแบบผลิต Astro Toilet ก้ามปูออกมาเป็นจำนวนมากแล้วก็เข้ามาจัดการ Titan Speakerman เหรอโอ้โหผมก็ว่าอยู่ว่าทำไม Titan Speakerman ถึงโดนจัดการนะครับผมโอ้ Astro Toilet ก้ามปูแบบเยอะมากๆแล้วก็ยังมี Doctor Skibidi Toilet อีกโอ้โหเอาแล้วในตอนนี้บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นเรื่องหยาบแล้วโอ้โหหนีก่อนเลยละกันอย่างแรกโอ้โหทุกคนหนีก่อนหนีก่อนในตอนนี้บอกได้เลยว่าเราต้องรีบหนีแล้วก็รีบกลับไปรายงานฐานทัพนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ Doctor Skibidi Toilet ได้ทำการผลิต Astro Toilet ก้ามปูออกมาเป็นจำนวนมากแล้วก็ทำการส่ง Astro Toilet ก้ามปูไปในเมืองแล้วก็จัดการพวกเรานะครับทุกคนเราต้องรีบกลับไปที่ฐานก่อนเลยละกันพวกนายคนที่อยู่ในฐานทัพฉันมีอะไรจะบอกฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกแล้วอู้ฉันรู้แล้วว่าทำไม Titan Speakerman ได้หายไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวฉันไปสืบมาแล้ว เนี่ยคือตอนเนี้ยบอกได้เลยว่าทำไม Titan Speakerman ได้หายไปก็คือ ตอนเนี้ย Astro Toilet ก้ามปูอ่ะมันได้โผล่มาในเมืองเพียบเลยแล้วมันเป็นตัวใหญ่ซะด้วยแล้วก็ตอนเนี้ยเหมือนว่า Doctor Skibidi Toilet อ่ะจะอยู่เบื้องหลังในครั้งนี้นะสิแล้วมันทำการผลิต Astro Toilet ออกมาเพียบเลยอ่ะพวกเราไม่รู้วิธีจัดการมันน่ะโหเหมือนว่าเราจะต้องให้ Titan Cameraman ออกปฏิบัติการแล้วก็จัดการ Astro Toilet ทีละตัวทีละตัวแล้วตอนเนี้ยบอกได้เลยว่า Titan Cameraman ต้องประมาทไม่ได้แน่ๆเลยทุกคนคือบอกได้เลยนะขนาด Titan Speakerman จะโดนกำจัดไปแล้วนะครับทุกคนนะแล้วตอนนี้เขาได้หายไปแล้วอ่ะเขาน่าจะหนีรอดอยู่แหละเพราะว่าตอนเนี้ยเขาเร็วที่สุดในเหล่าไททันแล้วเขาน่าจะหนีรอดอยู่แหละและตอนเนี้ยบอกได้เลยว่า Astro Toilet อ่ะถูกผลิตออกมาจำนวนมากๆเลยเราต้องเรียกประชุมด่วนๆเลยเอาไงดีกันเนี่ยพวกนายคือบอกได้เลยว่าตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วนมากๆแล้วอ่ะTitan Speakerman ก็ได้หายไปแล้วตอนเนี้ย Astro Toilet ก้ามปูตัวใหญ่อ่ะมันก็ได้เข้ามาบุกในเมืองแล้วก็ทำการแพร่ขยายในเมืองเพียบเลยในตอนเนี้ยดูเหมือน Doctor Skibidi Toilet อ่ะจะทำการผลิต Astro Toilet ออกมาเป็นจำนวนมากๆเลยนะสิเฮ้ยฉันไม่รู้จะทำไงกันแล้วเนี่ยแต่ตอนเนี้ยดูเหมือนว่า Astro Toilet ที่อยู่ในเมืองอ่ะมันกำลังทำการพังเมืองอยู่นะสิเราต้องรีบจัดการพวกมันก่อนอ่ะที่จะไปจัดการ Doctor Skibidi Toilet อ่ะเราต้องค่อยๆถอนรากถอนโคนไปทีละนิดทีละนิดอะสิเอางี้ละกันนะฉันมีแผนอยู่คือเราต้องให้ Titan Cameraman นะออกปฏิบัติการแล้วก็กำจัด Astro Toilet ที่อยู่ในเมืองส่วนที่อยู่ชานเมืองค่อยว่ากันอีกทีละกันเนาะเอางี้ละกันเนาะทุกคนโอเคแผนการตามนี้เลยแล้วฉันจะไป mark จุดให้ Titan Cameraman ออกปฏิบัติการก่อนเลยละกันโอเคอุ้ยเหมือนว่าตอนนี้นะครับทุกคนนะ เราต้องไป mark จุดให้ Titan Cameraman กำจัด Astro Toilet ก้ามปูก่อนเลยละกันเพราะว่าตอนนี้ Astro Toilet ได้อาละวาดอยู่ในเมืองนะครับทุกคนโอ้บอกได้เลยว่าสงครามในครั้งนี้น่าจะเป็นศึกหนักน่าดูนะโอ้ยขนาด Titan Speakerman ยังเอาตัวไม่รอดเลยทุกคนเหมือนว่าที่แรกที่เราเจอน่าจะเป็นตรงนี้นี่ไงใช่เลยโอเคนี่ผมจะ mark จุดให้ Titan Cameraman เข้ามาจัดการพวกมันนะครับทุกคนโอ้ Titan Cameraman Titan Cameraman ตรงนี้มี Astro Toilet 3ตัวนายสามารถจัดการมันได้หรือเปล่าเมื่อสิ้นสุดคำขอของ Cameraman หมายเลขหนึ่ง Titan Cameraman จึงเข้าออกปฏิบัติการเพื่อที่จะกำจัด Astro Toilet ให้หมดเขาจึงรีบบินมาแล้วก็ทำการจัดการ Astro Toilet ทั้ง3ตัวนี้และในตอนนี้ดูเหมือนว่า Titan Cameraman จะเข้าจัดการ Astro Toilet โดยการที่เขายิงจากทางไกลและทำให้ Astro Toilet ไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้ในตอนนี้ดูเหมือนว่าปืนของเขาจะสามารถจัดการ Astro Toilet จากทางไกลได้ในตอนนี้ดูเหมือนว่า Astro Toilet ไม่สามารถที่จะทำอะไร Titan Cameraman ได้เพราะว่า Titan Cameraman โจมตีจากทางไกลและ Astro Toilet ไม่สามารถที่จะพุ่งเข้าไปหา Titan Cameraman ได้ดูเหมือนว่า Astro Toilet ตัวสุดท้ายกำลังจะพุ่งเข้าไปเพื่อที่จะจัดการ Titan Cameraman และในตอนนี้ดูเหมือนว่า Titan Cameraman จะถูก Astro Toilet จับมาได้แล้วก็ทำการโจมตีทั้งสองฝ่ายทำการโจมตีกันอย่างเมามันเพื่อที่จะจัดการอีกฝ่ายให้ได้และในตอนนี้ดูเหมือนว่า Astro Toilet จะทำให้ Titan Cameraman บินขึ้นมาสูงเอามากๆเลยและในตอนนี้ดูเหมือนว่า Astro Toilet จะปล่อย Titan Cameraman ตกลงสู่พื้นแล้วก็ต่อสู้กันอย่างเช่นเคยและในตอนนี้ดูเหมือนว่า Titan Cameraman จะสู้กับ Astro Toilet ตัวนี้นานเป็นพิเศษแล้วก็ Astro Toilet ตัวนี้ก็ได้ถูกจัดการไปอย่างง่ายดายโอ้สุดยอดไปเลย Titan Cameraman นายทำดีมากๆเลยโอ้โหสู้กับ Astro Toilet 3ตัวได้แบบสบายๆชิวๆเลยทุกคนกำจัดแบบง่ายๆเลยโอเคไปเดี๋ยวฉันจะไป mark จุดต่อไปนะนายรีบตามมาเลยละกันคือในตอนนี้นะครับผมเราต้องออกไปเป็นตัวล่อก่อนเลยละกันนะคือถ้าให้ Titan Cameraman แบบออกไปเลยอ่ะอุ้ย Astro Toilet เดี๋ยวโอ้ย Astro Toilet มาจัดการฉันเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยมันรีบจัดการเราอ่ะมาดิก็มาดิก็มาดิอุ้ยมันรีบมาเลยว่ะมาดิฉันมี Titan Cameraman นะเว้ยมาเลยมาเลยฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว Astro Toilet มาดิอุ้ยดูดิมันโอ้ยเหมือนมันจะรีบเข้ามาจัดการเราเลยว่ะเดี๋ยวเจ๊ฉันบอกได้เลยฉันมี Titan Cameraman ดิเป็นไงล่ะจัดการไปเลย Titan Cameraman เดี๋ยวฉันจะยิงเดี๋ยวทิ้งปืนทำไมเนี่ยฉันจะยิงช่วยอยู่ไม่ต้องห่วงจะยิงช่วยอยู่เอ้ยยิงไปเลย นี่แน่ฉันยิงช่วยฉันยิงช่วยไม่ต้องห่วงนี่แน่เป็นไงล่ะนี่แน่นี่แน่หุยเราต้องช่วย Titan Cameraman นะครับผมในการจัดการไม่ได้นะครับผมนี่แน่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเลยนี่โอ้โหฉันต้องยิงช่วยโอ้โห ต้องยิงกี่นัดวะเนี่ยถึงจะตายโอ้โหบอกได้เลยว่ามันถึกเอามากๆเลยนะครับผม ยิงไปเลย ยิงไปเลยแล้วก็ยิงไปเลยดิยิงไปเลยดิโอ้โหยิงเข้าไปดิแล้วก็ตายครับผมมาโดนกระจอกว่ะสบายสบายครับผมบอกได้เลยว่า Astro Toilet ตัวนี้มันอยู่ดีมันก็โผล่มานะครับผมอุ้ยดีนะผมลอยมันมาเจอแบบ Titan Cameraman แล้วก็ Titan Cameraman ก็จัดการมาเลยนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าตอนนี้แผนการของเราแบบสำเร็จไปได้ด้วยดีโอเคไปเดี๋ยวฉันไป mark จุดอีกทีนึงแล้วกันนะนายรีบตามมานะ Titan Cameraman จำได้ว่าอยู่แถวนี้น่าจะมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคเดี๋ยวเราซุ่มก่อนเลยแล้วกันวันหนึ่งเรียกว่า2 Titan Cameraman ฉันเจออีกตัวหนึ่งแล้วตอนนี้มันมีแค่ตัวเดียวนี่มาจัดการมันได้เลยหน้าโรงเรียนร้างนะแถบชานเมืองรีบมาเลยด่วนๆด่วนๆตอนนี้มันอยู่ตัวเดียวเมื่อ Cameraman ทำการ mark จุดแล้ว Titan Cameraman จึงรีบมาอย่างรวดเร็วและก็ได้รีบทำการจัดการ Astro Toilet ก้ามปูตัวนี้ในตอนนี้ดูเหมือนว่า Astro Toilet ก้ามปูจะทำการเหมือนเดิมโดยการที่จับ Titan Cameraman โยนขึ้นฟ้าแล้วก็ปล่อยลงบนพื้นเหมือนเช่นเคยที่มันทำและในตอนนี้ดูเหมือนว่า Titan Cameraman จะตีฟรีมากๆแล้วก็ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปแล้วก็ปล่อยอย่างเช่นเคยและดูเหมือนว่าตอนนี้ Astro Toilet จะไม่สามารถสู้ Titan Cameraman ได้เลยแต่ในขณะนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นได้มี Astro Toilet ออกมาเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะเข้าจัดการ Titan Cameraman ดูเหมือนว่าในตอนนี้ Titan Cameraman จะถูก Astro Toilet พวกนี้ทำการลุมจัดการ Titan Cameraman ก็สู้อย่างสุดใจเพื่อที่จะจัดการพวกมันให้หมดไปจากเมืองนี้แต่แล้วตัวการที่ควบคุมแผนการทั้งหมดก็ได้โผล่มานั่นก็คือด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั่นเองเขาได้เข้ามาจัดการลุม Titan Cameraman เพื่อที่จะทำให้เขาหายไปจากเมืองนี้ในตอนนี้ดูเหมือนว่า Titan Cameraman จะถูกล้อมรอบแล้วก็ถูก Astro Toilet จัดการแล้วก็ถูกด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ทำการลุมเข้าไปจัดการ Titan Cameraman ดูเหมือนว่า Titan Cameraman จะสู้อย่างสุดกำลังเพื่อที่จะจัดการพวกมันให้หมดให้ได้และในตอนนี้ดูเหมือนว่า Titan Cameraman จะไม่สามารถที่จะสู้กับพวกมันได้เพราะว่าตอนนี้ Titan Cameraman ได้ถูกพวกมันล็อกตัวไว้หมดแล้วก็ถูกด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ทำการจัดการ Titan Cameraman เป็นที่เรียบร้อยและก็เหมือนเช่นเคยเมื่อ Titan Cameraman รู้ตัวว่าสู้ไม่ได้เขาก็ทำการหนีอย่างสุดกำลังเพื่อที่เขาจะเอาชีวิตรอดแล้วก็สามารถกลับมาล้างแค้นได้ดูเหมือนว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet จะวางแผนการนี้มาอย่างนานมากๆเลยเพราะว่าทำการล่อ Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman ออกมาโดนจัดการโดยง่ายดายดูเหมือนว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ตัวนี้จะฉลาดแล้วมากๆและพวกมันก็ได้ทำตามแผนการของพวกมันจนแล้วเสร็จแย่ละทุกคนแย่แล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าแย่ละดูเหมือนว่า Titan Cameraman จะถูกจัดการไปอีกคนนึงแล้วนะครับผมเฮ้ยทั้งหมดมันเป็นความผิดของเราแน่ๆเลยอ่ะดูดิเราให้ Titan Speakerman แล้วก็ Titan Cameraman ออกปฏิบัติการแต่แล้วพวกเขานะครับก็ถูกลุมโจมตีจนตายไปหมดเลยอุ้ยดีนะที่พวกเขาอ่ะหลบหนีมาทันเนี่ยโห เหมือนว่า Titan Speakerman อาจจะหลบหนีทันนะครับเพราะว่า Titan Cameraman ก็ยังหลบหนีทันเลยเราต้องรีบไปรายงานศูนย์ใหญ่ก่อนเลยละกันทุกคนตอนนี้บอกได้เลยว่าโอ้โหสถานการณ์น่าจะแย่มากๆแล้วนะครับทุกคนอุ้ยหนีแล้วทุกคนหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วผมไม่ไหวแล้วอุ้ยทุกคนบอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับผมนะพวกเหล่า Skibidi Toilet น่าจะต้องยึดครองเมืองได้แล้วแน่ๆแหละเพราะว่าตอนเนี้ยไททันทั้งสองตัวของเรานะครับผมได้หายไปแล้วนะครับผมกลับมาที่ฐานด่วนเลยทุกคนฉันมาแล้วทุกคนฉันมาแล้วทุกคนฉันมาแล้วโอ้ฉันขอโทษนะฉันไม่น่าให้พวกเขาออกปฏิบัติการเลยในตอนนี้บอกได้เลยว่าทั้งสองไททันนะถูกจัดการไปแล้วตั้งโอ้ยที่ประชุมฉันไม่เลยจะบอกคือตอนนี้บอกได้เลยว่าทั้งสองไททันนะถูกจัดการไปแล้วพวกนายฉันไม่รู้ว่าจะทำไงดีอยู่ดีด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก็นำกองกำลังของมันออกมาแล้วก็ให้ Astro Toilet ก้ามปูทำการจัดการ Titan Cameraman ไปนะสิตอนเนี้ยเหมือนว่า Titan Cameraman เขาจะหนีออกไปได้เว้ยแต่แบบเขาเสียหายมากๆเลยแล้วเขาได้บินหนีไปแล้วอะพวกเราเอาไงกันดีเนี่ยในตอนเนี้ยบอกได้เลยว่าไททันทั้งสองคนไม่สามารถที่จะปกป้องฐานทัพของเราได้แล้วอะเฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นข้างบนวะเนี่ยทุกคนเหมือนว่าเราจะได้ยินเสียงนะครับทุกคนนะข้างบนมันระเบิดกันหรอคืออะไรอ่ะโอ้ยนั่นเดี๋ยวได้จีแมนดีกว่าเดี๋ยวอุ้ยจีแมนบุกฐานทัพแล้วก็ทำลายฐานทัพของพวกเราแล้วทุกคนรีบหนีก่อนเลยละกันอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนพวกเราเอาชีวิตรอดก่อนจะเพิ่งไปสู้กับมันหนีก่อนหนีก่อนแล้วโอ้โหดูดิทุกคนเหมือนว่าทุกคนในดีนะครับผมจะวิ่งเข้าไปสู้กับจีแมนเดี๋ยวนี้ทุกคนหนีก่อนสติไอ้สติและดูเหมือนว่าตอนนี้ไททันทั้งสองคนจะไม่สามารถที่จะปกป้องฐานทัพได้พวกเหล่า Skibidi Toilet ที่รู้ว่าพวกไททันไม่สามารถที่จะปกป้องฐานทัพได้พวกมันก็เลยเข้ามาบุกฐานทัพโดยการที่ทำลายฐานทัพของพวกเหล่า Cameraman ดูเหมือนว่าฐานทัพของเหล่า Cameraman ในครั้งนี้จะถูกจัดการแล้วก็ได้แพ้ราบคาบไปจนได้และแล้วในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman ต้องหนีเอาตัวรอดเพื่อที่จะต้องทำให้ตัวเองมีชีวิตรอดต่อไปและในตอนนี้ดูเหมือนว่าเมืองจะถูกพวกเหล่า Skibidi Toilet ยึดครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ดูเหมือนว่าเมืองของเหล่า Cameraman จะถูกทำลายแล้วก็ถูกยึดโดย Skibidi Toilet เป็นที่เรียบร้อยแล้วและฐานทัพของเหล่า Cameraman ก็ถูกพวกเหล่า Skibidi Toilet ทำลายและไม่สามารถที่จะเปิดทำการได้อีกครั้งในตอนนี้ดูเหมือนว่าเมืองของเหล่า Cameraman จะถูกพวกเหล่า Skibidi Toilet ทำลายแล้วก็ยึดครองเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วตึกต่างๆต่างถูกทำลายแล้วก็ทำให้เมืองนี้ไม่สวยงามอีกต่อไปดูเหมือนว่าพวกเหล่า Skibidi Toilet จะสามารถยึดครองเมืองนี้และเหล่า Cameraman จะถูกไล่ออกจากเมืองนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ดูเหมือนว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet กับ G-Man จะพอใจเอามากๆเพราะว่าแผนการการยึดครองเมืองในรอบนี้พวกเขาได้คิดกันอย่างรอบคอบและเมืองของเหล่า Cameraman ก็ได้ถูกพวกเขา ยึดครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman จะแพ้อย่างราบคาบเลย เพราะว่า Titan Cameraman Titan TV Man แล้วก็ Titan Speaker Man ได้แพ้ให้กับพวกเหล่า Skibidi Toilet และได้ทำการล่าถอยไปอย่างถาวร ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเมืองของเหล่า Cameraman เมืองนี้ จะไม่สามารถที่จะกลับมาทำให้พวกเหล่า Cameraman ยึดครองกันได้เหมือนเดิม พวกเหล่า Cameraman จะทำยังไงกันต่อไปนะ ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman ที่เคยอยู่เมืองนี้จะไม่สามารถที่จะกลับมาเมืองนี้ได้อีกแล้วศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป พวกเหล่า Cameraman จะทำยังไงต่อกันนะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะกลับมาเมืองนี้ได้อีกต่อไปแล้ว พวกเราก็ต้องรอดูตอนต่อไป ไม่นะฐานทัพของเรา Cameraman ถูกทำลายไปแล้ว และในตอนเนี้ยเมืองก็ได้ถูกทำลายเช่นกัน โอ้โหดูดิ พวก Skibidi Toilet มันไม่ปรานีเมืองนี้เลยอ่ะ โอ้โหบอกได้เลยว่าเมืองถูกทำลายแล้วนะครับผมทุกคน ไม่รู้ว่าพวกเราจะสามารถกลับมาเมืองนี้ได้อีกหรือเปล่านะ เพราะว่าเมืองเนี้ยได้ถูกพวกเหล่า Skibidi Toilet ยึดครองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ฐานทัพของเหล่า Cameraman ก็ได้ถูกทำลายไปที่เรียบร้อยเลยนะครับผมนะ โดยด็อกเตอร์ Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man นะครับทุกคน ในตอนเนี้ยก็เหลือแค่ Cameraman หมายเลขหนึ่งแล้วก็หลาย ๆ คนนะ พวกเราต้องอพยพไปที่อื่นแล้วไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยเมืองเนี้ยไม่ไหวแล้ว ถ้าเราเข้ามาใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยเราต้องถูกแบบพวก Skibidi Toilet จัดการแน่ๆเลย ในตอนนี้พวกเราก็ได้แต่ทำการอพยพไปที่อื่นนะครับทุกคนนะ เราต้องไปอยู่ในเมืองอื่น เพื่อที่แบบเราจะหลบภัยจาก Skibidi Toilet พวกนี้ให้ได้นะครับทุกคน โอเคทุกคนนะในตอนนี้พวกเราเหล่า Cameraman ต้องหนีไปก่อนแล้วกันนะหนีตายเอาชีวิตรอดนะครับผมเพื่อที่จะไปเมืองอื่นให้ได้นะครับทุกคนนะ ก็ใครที่รอติดตามอยู่ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้bye bye นะครับทุกคนจบซีซั่น5แล้ว